คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยไปเปิดห้องพักกับคุณพล แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หลับนอนกันเสร็จสรรพปรากฏว่าตอนเช้าเนี่ยก่อนจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเนี่ยนะฮะผู้หญิงก็หัน ไปจับตัวคุณพล ปรากฏว่าคุณพลตัวแข็งแล้ว ผู้หญิงซึ่งอยู่ในโรงแรมก็ตกใจนะฮะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณพลตัวแข็งตายอยู่บนเตียง ตอนที่ตำรวจไปเจอเนี่ยคุณผู้ชมฮะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เปิดภาพซองยาให้ดูหน่อย เพราะว่าเอาจริงคือไอ้เรื่องการที่จะรักใครชอบใครไม่ผิดนะฮะมันเป็นเรื่องวิถีมนุษย์คุณผู้ชมฮะถ้าใครจะไปเจอใครอะไรยังไงแต่เรื่องนี้มันควรเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ชายคือคุณพลเนี่ยเอาจริงอายุก็ยังไม่มากนะคุณผู้ชมฮะเห็นบอก
ครับ
55คุณผู้ชมเห็นแผงตัวนี้ไหมฮะมันน่าจะเป็นแผงยาแล้วกินไป3เม็ด
อืม
เหลืออีกแค่1เม็ดนะฮะ แล้วผู้หญิงอ่ะซึ่งอยู่ในห้อง พอตื่นมาเนี่ยจะเช็คเอาท์ปรากฏคุณพลแกช็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดวันนี้เราไปเจอกับพนักงานต้อนรับคือต้องบอกก่อนว่าทางญาติเนี่ยเขาขอไม่ชี้แจงอะไรแล้วเอาจริงก็ต้องให้เกียรติคนเสียชีวิตเขาด้วยแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์คือเด็กรับรถเนี่ยที่ม่านรูดเนี่ยนะฮะก็คือในซันก็บอกกับเราว่าตอนที่คุณพลแกมานอนที่ห้องเนี้ยแกมาพร้อมกับสาวลาวใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วยังไงต่อ
ก็คือมากับสาวลาว1คนแล้วก็เขาบอกว่าเขาก็เห็นสาวลาวคนนี้มาแล้ว2ครั้งเนื่องจากว่าตัวของคุณซันเองบอกว่าเขาทำงานที่นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเห็นตัวคุณพลเนี่ยมักจะมากับสาวลาวเป็นประจำอยู่แล้วขนาดเข้ามาทำงานแค่อาทิตย์เดียวเห็นมาทั้งหมด2ครั้งด้วยกันมาเปิดเนี่ยโรงแรมช่วงประมาณช่วงกลางคืนที่ผ่านมาแล้วก็ตอนเช้า 10 โมงสาวลาวคนนี้แหละวิ่งมาบอกผมแล้วบอกทำนองว่าลุงที่มากับหนูเนี่ยเขานอนนิ่งไปเลยนอนท่าเดิมไม่หายใจปลุกไม่ตื่นผมก็เลยเข้าไปดูพอเข้าไปดูก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาฮะ
มีเสียงของคุณซันใช่ไหมพนักงานต้อนรับที่โรงแรม
รอบดึกครับรอบดึก
รอบดึก
เพราะพี่คนที่เขาเข้ากะดึกอ่ะเขาจำได้อยู่เหมือนกันเขาบอกจะมาประมาณ อาจจะ มีดื่มสังสรรค์กันมาก่อนแล้วอะไรจากร้านอาหารข้างนอกครับ แล้วก็พามาประมาณตี
อืม
2ตี 3
เคยเห็นแกแบบเอาพวกไวอากร้าอะไรเข้ามาด้วยไหมครับพี่
ก็เห็นครับ
เห็นแล้วครับ
พี่เขาก็บอกอยู่เหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับผม ก็น่าจะใช้ได้ทุกครั้งในเวลามา
ใช้ทุกครั้งเลย
ครับผมพี่เขาบอกว่ารู้สึกว่าเดือน นี้มาสองครั้งแล้วนะ
สองครั้งแล้ว
ใช่ครับผม
แต่ผู้หญิงไม่
คุณผู้ชมครับแล้วอย่างที่บอกเปิดภาพซองยาให้ดูคู่ขนานกับทางม่านรูดเพราะว่าม่านรูดเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้นะฮะใครจะเข้าไปพักอาศัยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วปรากฏว่ายาเนี่ยกินถึง3เม็ดล่าสุดเราไปถามหมอหมูนะครับอาจารย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีฝากคุณผู้ชายด้วยกินไวอากร้าห้ามเกิน100 มิลลิกรัมต่อวันหรือพูดง่ายๆคือ1เม็ด
ครับ
แต่เข้าใจว่าทางด้านของคุณพี่เนี่ย3เม็ดเลยแล้วเหมือนร่างกายมันรับไม่ไหวก็เลยช็อกฮะ
ปกติแล้วปริมาณสูงสุดที่แนะนำในการทานยาไวอากร้าต่อวันคือ 100 มิลลิกรัมต่อวัน หรือ 1 เม็ดต่อ 1 วันนะครับ ซึ่งหากมีการทานยานี้เกินขนาดเช่นการทานยาไวอากร้า 3 เม็ดหรือ 300 มิลลิกรัมในคราวเดียว อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงจากการใช้ยาเกินขนาด ซึ่งจะทำให้เกิดการแข็งตัวของอวัยวะเพศนานเกินไป จนอาจทำให้เกิดความเสียหายของเนื้อเยื่ออวัยวะเพศ บางรายอาจทำให้สูญเสียการมองเห็น ซึ่งอาจเกิดขึ้นชั่วคราวหรือถาวร และในบางรายอาจรุนแรงถึงขั้นทำให้เกิดภาวะหัวใจวาย และอาจเสียชีวิต
แล้วเข้าใจว่าทางด้านของพี่ท่านนี้น่าจะหัวใจวายนะฮะ3 เม็ดซ้อนอ่ะอย่างละเม็ดพอ